สวัสดีครับพี่น้องอยู่ในช่องโอมสุรศักดิ์เจริญศิลป์ครับ วันนี้เข้ามา ทดลอง snare ครับ snare โมดูลอาจารย์ตาหน้ามนชาวมิตร ปื้มน้อยเฮากำลังสิล่องกล่องครับ มือกล่องบ่สะดวกมากครับมือกล่องไปทำธุระ ก็เลยได้นักดนตรีมือกีตาร์มาอย่างเข้ามาลองกันเอง ขณะนี้ก็เป็นเวลาประมาณ6 โมงทุ่มหนึ่งครับ เข้ามากันตั้งแต่ประมาณบ่าย 3 4 โมง เป็นไงเป็นไงมือกลอง ไก่มีเสียงแล้ว ถ่ายมุมกว้างขึ้นมา มุมกว้าง แล้วถ่ายภาพบรรยากาศให้เบิ่งครับพี่เข็มกะ รออยู่หน้าตู้รอรับเสียงเต็มๆเลยครับ <laughs> ทีมงานจานเน็กอะตัดคลิปอยู่ครับ จานเน็กก็ตัดคลิปอยู่ <laughs> โอ้ไฟทางรถแจ้งเว้ย เหลี่ยมตา เอ้าบ่แม่นไฟทางรถไฟสะท้อนนี่หว่าโทษครับโทษ <laughs> เดี๋ยวพาไปเบิ่งในห้องเครื่องครับ เป็นหยังกันอยู่
ลองดูครับ
เอา ฟังซาวด์ครับ อาจสิมืดแน่นะครับค่ำแล้วบ่มีไฟส่องสว่างทางนี้ อาจสิมืดสักนิดหน่อยครับแต่ว่าก็อยากพามาฟังซาวด์ครับ รายงานสถานการณ์ ให้พี่น้องได้เบิ่งกัน ครับ แต่เสียงสังกะสีอาจจะแห้งเลยนะครับ โมดูลอาจารย์ต้านามนครับโมดูลกอง มาฟังซาวแสบๆ สแน่ครับ ไอ แหลมหนามันสิถอด power ได้ครับ
ฮะ
แหลมหนามันถอด power ไปใส่มือนั้น power มันตายตัวหนึง
ต้องฟังแหลมหลังบ่
แม่นครับ ต้องฟังแหลมหลังเพราะว่า power ถอดไปตัวหนึงครับแหลมหนาบ่มีครับตอนนี้ เพราะว่าเขาถอด power ไป ต้องฟังตัวหลังครับ มันสิดังเป็นตู้สไลด์ครับ ต้องฟังหลังครับ เพราะ power ไปตัวหนึงแล้วอยู่น้ำอาจารย์สร้าง
ฟังแหลมหลัง
ครับ ผสมเสียงโดยอาจารย์ต้านามนครับ ชวมิตร โอ้
มักแหลมไหลบ่
อาจารย์เยอะครับ ครับฟังเสียงทราบครับพี่น้อง อาจสิมืดแน่ได้อครับอาจสิมืดแน่จักหน่อย สมเสียงอาจารย์ต้าครับ โอ้โหคือแล้วคือแล้ว ได้การครับได้การ <laughs> อันนี้ มือกีตาร์นะครับมาตีกลองอาจสิแปลกๆนะจังหน่อย <laughs> อันนี้แปลกๆนะครับมือกีตาร์ตี มือกลองบ่ว่างมากครับ ย่านคิดหยังหลายนะครับว่าบ่แม่นมือกลองมาตี <laughs> พากันตีกันเองครับพอได้ซาวก่อน มือกลองบ่ว่าง ต้องบอกไว้ที่นี่อย่าด่ามาเด้อครับว่าเอ้ยมือกลองก็ตีจังซี่ อันนี้ อาจสิแปลกๆนะครับมือกีตาร์ตีครับ <laughs> นี่ก็อยู่อู่อานัทกราดครับ รถแห่เพิ่นหลายคันเลย ครับทางคุณก็ ชาวมิตรครับอันนี้ก็รถแห่รถกระบะ หน่วย2เพิ่น โอ้ตื่นเบิดโอ้ย ตกใจเบิด โอ้ พากันตื่นครับ โอ้ อันนี้คือเสียงจากสแนร์ไฟฟ้านะครับสแนร์ไฟฟ้านะครับเด้อนี่ฟังอยู่นี่ แจ่มมากครับแจ่มมาก เสียงท่อมกับแสบครับ แต่สีบ่ได้เว้าบ่ได้นะครับคลิปนี้ฟ้ามาฟังซาวสดๆครับ หลายเสียงแห้งครับ คุ้มค่าคุ้มราคาครับ มัน มีเลือกหลายเสียง ผู้ใดมักบ่มักก็คอมเมนต์มาได้นะครับซาวแบบนี้ อาจารย์ต้าเรากำลังจูนให้เรากำลังเฮ็ดให้ อาจสิมืดแน่ขออภัยครับขออภัยในความภาพบ่สวยให้ฟังเสียงเอาครับ เสียงสดๆจากตูดจากดากรถ <laughs> ยางแจมครับยางแจม เขียนมาแล้วครับ ฟังอยู่ดากยางแจมครับ ต้องมาฟังตรงนี้ครับไอ้เข็ม ต้องมาฟังตรงนี้ ได้ครับได้ยางแจมเลย ว้า
เออเอา
อย่าซ่าครับ
มือกีตาร์ดิมือกีตาร์ มือกลองมาได้มา โอ้ยปวดหัวแล้วเนาะมือมีก่อน
อาจารย์ต้าปวดหัวเลยครับ
เอามือกีตาร์มาตีกลองไง
โอ้ยางแสบครับ ยางแสบเลย
เมื่อนะมือกลอง กลองแล้วเปิดบอกไป
<laughs> ปิดบล็อกไปก่อน ขาลอยแล้วครับขาลอยแล้วจานเพิ่มขาลอยแล้ว
สุดความสามารถแล้ว
<laughs> สุดความสามารถแล้วครับ <laughs> ขาของกันแล้ว <laughs> ขาลอยแล้ว ขาลอยแล้ว บ่มีแห้งเหยียบกระเดื่องแล้วครับ
ไปไม่ได้ใครตีกันแล้วนะ
ครับทีมงาน อันนี้ก็เจ้าของรถแห่อานัทครับเจ้าของอูเนี่ยรถเจ้าของรถแห่ชาวมิตร อันนี้ก็เจ้าของรถแห่เจริญศิลป์ครับ สามประสานร่วมโตครับ ตอนนี้ตีกลองยุทธตอนนี้ก็คืออาจารย์ปื้มครับเพื่อกีตาร์ อย่าคิดหลายนะครับฟังเศร้าอย่างเดียวฟังเศร้าฟังเศร้ากล่องพ่อ ครับ นี่ครับโมดูลอาจารย์ต้า มีสามเบอร์ที่มวน นอก นี่แหละครับพี่น้องคลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละครับให้มาฟังเศร้ากล่องเศร้า snare ของอาจารย์ต้า โมดูลอาจารย์ต้าครับ ครับ กำลังผสมเสียงกันอยู่ สำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละครับขอขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบครับผู้ใดรับชมจนจบก็ คอมเมนต์บอกหน่อยด้วยครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ